ดีครับทุกผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาสร้างความสนุกของนก ไม่ถึงไหนเลย มา อันนี้ผมอยู่ช่องนกแก้วต่างๆนะครับ โอ้โหนี่ก็ติดเราอยู่แล้ว วันนี้นะผมจะมาถ่ายคลิปนกเพื่อ ผมก็จะมา funny ตลกหน่อยๆนะครับ เรื่องนกแก้ว หน่อยอุ้ยนี่ก็อ้วนอ้วนอ้วน นี่นะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะมา มองกล้องมองกล้อง ดูนะพุงมันนะเพิ่งกินข้าวมาอ้วนแล้ว มีการแอคหลอน อุ้ยสองตัวสองตัว วันนี้ผมจะ พานกแก้วผมนะครับมาสร้างความรู้จักในบ้านนะครับ นี่ครับผมจะมาเล่นกับมัน ให้มันแบบพึงพอใจ โอ้ย เงาวันนะแววนะน่ะน่ะน่ะ น่ะน่ะน่ะว้าย บุ้มบุ้มบุ้ม โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เนี่ยครับสองตัว ว้ายวันนี้ผมจะมา สร้างความรู้จัก ไอ้อ้วนเนี่ยกับ อะไรของมันวะ มันจะติดกล้องเลยขนาดนั้น ดูแค่ห่างก็ได้ ห่างเท่าไหร่ แนะนำเจ้าดูนะ เจ้านั้นวิ่งผ่านแผ่น วิ่งผ่าน ดูนะมานี่เลย ดูมันนะครับดูมัน นี่ก็อะไรก็ไม่รู้น่ะ ดูนี่ มันคือเต้น คนหล่อมันจะติดกล้องอะไรกันโอ้ย ฝนตกเมื่อกี้ก็เลยเอานกขึ้นบ้านมาเล่น อุ้ย ไปละ มา ถ่ายดูแล้วกัน มืดๆไม่ชอบหรอก แม่มาแล้ว
ไปไปไปมันออกไปเร็ว
กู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 เกียโดนนะโดนนะ
นี่เอาคุกกี้ออกไปสิออกไปนะคุกกี้ นี่ไปนอนไป อย่าแม่งมันก็กัดแม่เนี่ย
มาแน่นี่นี่จะกัดนี่มา
อย่า
คุกกี้มาโอ้ย ไอ้อ้วนเอ้ย
ไหน
ไอ้อ้วนบ้ากาม โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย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  ขึ้นมือดิไอ้อ้วน เปิดแฟลช นี่ดูสองตัวนี้ ดูมัน
ใส่สายตามันก็มองไม่เห็นดิ ตาบอด
ดูสองตัวนี้นะครับมาเดินมานี่ นี่ครับมีการแอคหล่อนะครับ ครับอะไรล่ะ แอคหล่อขนาดนั้นโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินมานี่ ส่วนรู้นะเดินไปไหนก็ไม่รู้ มันเดินไปทำอะไรก็ไม่รู้ ไอ้นี่ก็มามองกล้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไหนดูดิ ว้าย อุ้ย อุ้ย ดูนะครับมองใกล้ๆก็อาจจะอ้วนนิดนึงนะครับ ดูนะก็เดินมา นะเดินมาสวนกล้องโอ้ยดูนะเดินมาสวนกล้องเด้อ ฝนตกอีกละ เอ้ยโดนัทเอ้ย
โอ้ย
โดนัทเอ้ย
นี่ฟ้าแลบ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอ้ย